วะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกๆท่านค่ะ การบ้านของเอวันนี้ที่จะมาส่งนะคะ ก็คือเมื่อกี้เอเพิ่งฟัง ผู้เข้าค่ายท่านหนึ่งที่มาส่งการบ้านเกี่ยวกับเรื่องการติดโควิดใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะ คือเอก็มาฟังของท่านแล้วเอก็มีความรู้สึกว่า อืม ท่านเนี่ยยังโชคดีกว่าเอเยอะค่ะ คือน้องสาวเออะค่ะ เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาท่านก็ได้ไปเที่ยวเขาดาว ตามที่ต่างๆในกรุงเทพแล้วก็ถ่ายรูปไฟรูปพลุมาให้เอชมอะค่ะ เอก็มีใจคิดนะ อืม กล้าหาญดีอะไรอย่างงี้ค่ะ พอไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าน้องสาวเออะติดโควิดค่ะ ติดโควิด <laughs> คราวนี้พอติดโควิดเนี่ยที่บ้านเขาก็เหมือนกับ กังวลกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่า เขาเพิ่งเขาเพิ่งไปเจอกันกินปีใหม่ด้วยกันที่บ้านมา แล้วก็พอดีน้องสาวติดโควิดเนี่ย คราวนี้ น้องสาวก็เลยต้องแยกตัวไปอยู่ที่บ้านตัวเองอะค่ะ แล้วก็ให้หลานชายมาอยู่กับแม่เอที่บ้านค่ะ คือเอฟังจากของพี่คนเมื่อกี้อะค่ะ ที่ว่าท่านแม้ว่าจะอยู่กับลูกชาย แต่ลูกชายเนี่ยยังเอายังส่งเสบียงให้ได้ทำนู่นให้นี่ให้ได้ใช่ไหมคะ แต่บ้านเอที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ ไม่มีใครเข้ามาทางเอเลยค่ะ มีเอของเอคนเดียวนี่แหละค่ะ คือฟังแล้วอะเอรู้สึกว่าพี่เขาทุกข์ แต่ว่าพอเอฟังอะพี่เขายังดีกว่าสภาพของเอที่บ้านที่กรุงเทพอย่างมากค่ะ เพราะว่าที่บ้านของเอที่กรุงเทพเอก็ถามไปว่ามีน้ำสกัดไหมก็เงียบค่ะ มีน้ำมันเขียวไหมก็เงียบค่ะ ที่บ้านเขาปลูกย่านางตั้งเยอะ เอก็ถามว่ามีย่านางไหม เขาก็ตอบกลับมาว่ามี เอบอกเออเอามาคั้นไหม เอามาปั่นไหม ก็เงียบค่ะ คือเอก็แบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมันมันไม่ได้ว่าทุกข์มากนะคะ แล้วก็ไปคุยกับแม่ ก็คุยกับแม่กันสองคนค่ะ ว่าเออยังไงดีอะแม่เอก็บ่นเนี่ยตามภาษาคนเป็นห่วงหวังดีกับลูกเลยนะคะ แม่ก็บ่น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 บอกไอ้นั่นก็ไม่เอา บอกไอ้นี่ก็ไม่เอา แล้วแล้วเอก็ถามแม่ขึ้นมาบอกว่า เราหวังดีอะ เราทุกข์ไหม ทุกข์เขาไม่ทำตามเรา เราทุกข์ไหม แม่ก็ตอบว่าทุกข์ เออ งั้นแม่เข้าใจแล้ว ปล่อยไปเป็นไปตามวิบากกรรมเขาละกัน แม่เอตอบแบบนี้ค่ะ พอแม่ตอบแบบนั้นปุ๊บนะ เอก็พ้นทุกข์เหมือนกันค่ะ คือมันพ้นทุกข์ด้วยคำถามเหมือนกับเราบ่นกันไปกับบ่นกันมาสองคนกับแม่กับลูกเนี่ยแหละค่ะ พอแม่ตอบแบบนี้ปุ๊บ เอคิดปุ๊บ อ๋อ พ้นทุกข์แม่บอก โอโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามอีกที ถ้าไม่เอาก็จบ ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว แม่ก็ตอบแบบบ้านๆตามที่แกจะตอบอะค่ะ เอก็บอกว่า โอ้โห นี่ขนาดแม่ไม่เคยได้บททบทวนธรรมเลยนะคะ เพราะเอถามว่าแม่จะเอาไหม แม่บอกไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา แต่พอแม่ตอบแบบนี้แล้วเอรู้สึกว่า นี่แหละ นี่แหละคืออานิสงส์ที่ที่เราปฏิบัติอะ แล้วแม่ก็ เห็นว่าเราได้พยายามถามแล้ว แล้วแม่ก็พยายามถามแล้ว แล้วเอก็พยายามเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เกี่ยวกับกิจกรรมที่เอทำกับหมอเขียวให้แม่ฟังอะค่ะ พอแม่ตอบแบบนั้น เอก็รู้สึกว่า ใช่ หวังดี แล้วต้องไม่ทุกข์ ถ้าทุกข์คือโง่ชั่วแล้วยังทุกข์อีกค่ะของเอก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ ดีนะคะ เหตุการณ์ทำให้เราได้เห็นความเจริญขึ้นนะคะ เราก็เก็บประโยชน์ส่วนอื่น เพราะว่าเหตุการณ์เป็นองค์ประกอบให้ทำให้ มีกิเลสมาให้เราได้เห็นค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ พี่โสภา ดร.ผุษดี เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ พี่อนงค์กับคุณอาอนงค์ก็ยังอยู่นะคะ ในห้องนี้นะคะ น่าจะเป็นกำลังใจให้ท่านค่ะ และทุกเหตุการณ์ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองไปเนี่ย ต้องมีคนที่ร้ายกว่าเราเสมอค่ะ แต่เรามักไม่ค่อยมอง <laughs> นั่นคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เตือนใจเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับน้องเอด้วยนะคะ ทุกหายฉับพลันค่ะ อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าแม่ท่านจะไม่เอากับเรานะ เพราะท่านซึมซับก็อย่างที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่า เขาไม่แสดงตัวแค่นั้นเอง แต่เขาแมมไว้แล้ว ถึงเวลาเขาก็มาใช้ค่ะ
ขอ
ค่ะ
อาอนงขอโอกาสค่ะ อานงเชิญค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ลืมถาม คุณลุค่ะว่า ยาที่หมอให้เข้าไปทานน่ะเราก็ทานเหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้วเราก็ให้เขา ดื่มน้ำสมุนไพรของเราไปด้วยได้ใช่ไหมคะ ยาที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ